สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาเรียนเรื่องการหารจำนวนคละกัน ขั้นแรกเราต้องรู้จักการเขียนจำนวนคละในรูปเศษส่วนกันก่อน การเขียนจำนวนคละในรูปเศษส่วนนั้นมีขั้นตอนการทำดังนี้ 1. ให้นักเรียนนำจำนวนนับมาคูณกับตัวส่วน และบวกด้วยตัวเศษ โดยที่ตัวส่วนนั้นยังคงเดิม ในตัวอย่างคือ 3 เศษ1ส่วน2เมื่อเอา 3 คูณด้วย 2 และบวกด้วย 1 โดยที่ตัวส่วนยังคงเดิม ผลลัพธ์จะได้เศษ7ส่วน2ง่ายใช่ไหมล่ะครับนักเรียน เมื่อรู้จักการเขียนจำนวนคละในรูปของเศษเกินแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราจะมาลองทำโจทย์ตัวอย่างกัน ตัวอย่างที่ 1จำนวนนับหารจำนวนคละ 6 หาร 1 เศษ2ส่วน 5 เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกัน 6 หาร 1 เศษ2ส่วน 5 ขั้นตอนแรก เริ่มจากการเปลี่ยนรูปของจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนครับ เมื่อได้แล้วเราจะไปทำตามขั้นตอนของการหารเศษส่วน คือนำตัวตั้งมาแล้วเปลี่ยนเครื่องหมายจากการหารให้เป็นการคูณแล้วกลับเศษเป็นส่วนเลยครับ จะได้เป็น6คูณ5ส่วน7ผลลัพธ์ที่ได้คือเศษ30ส่วน7แต่ยังไม่เสร็จ เราต้องนำผลลัพธ์มาหาเศษส่วนอย่างต่ำหรือถ้าเป็นเศษเกินให้ทำเป็นรูปจำนวนคละก่อน ในข้อนี้คำตอบสุดท้ายที่ได้คือ4เศษ2ส่วน7แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับนักเรียน แต่ตัวอย่างนี้ยังง่ายเกินไป เดี๋ยวเรามาทำตัวอย่างกันอีกสักข้อ ตัวอย่างที่ 2 จะเป็นจำนวนคละหารด้วยจำนวนคละ3เศษ1ส่วน2หาร2เศษ3ส่วน4มาลองดูวิธีทำกันนะครับ เริ่มจากเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นรูปของเศษเกินครับ จาก3เศษ1ส่วน2หาร2เศษ3ส่วน4จะได้เป็นเศษ7ส่วน2หารด้วยเศษ11ส่วน4เมื่อได้แล้วทำเหมือนเดิมเลยครับ เราจะไปทำตามขั้นตอนของการหารเศษส่วน คือนำตัวตั้งมาแล้วเปลี่ยนเครื่องหมายจากการหารให้เป็นการคูณ แล้วกลับเศษเป็นส่วนเลยครับ จะได้เป็นเศษ7ส่วน2คูณด้วยเศษ4ส่วน11นำมาตั้งคูณใหม่เพื่อให้ดูง่ายขึ้น จะเห็นได้ว่าในข้อนี้สามารถตัดทอนกันได้ นักเรียนพอจะดูออกไหมครับ ตัวไหนที่สามารถตัดทอนกันได้ถูกต้องแล้วครับ จะมีตัวเศษที่เป็นเลข 4 และตัวส่วนที่เป็นเลข 2 ซึ่งสามารถตัดทอนกันได้ด้วยการหาร 2 ทั้งเศษและส่วนจะได้เป็น 4 ตัดด้วย 2 ได้ 2 และ 2 ตัดด้วย 2 จะได้ 1 นั่นเอง เมื่อไม่มีตัวไหนตัดทอนกันได้อีกแล้ว
ตัวเศษก็คูณกับตัวเศษ
เราจะนำไปคูณกันเลย
และตัวส่วนก็ นำไปคูณกับตัวส่วนได้เลย ผลลัพธ์ที่ได้จะเท่ากับเศษ 14 ส่วน 11 แต่ยังไม่เสร็จนะครับ เราต้องนำผลลัพธ์ที่ได้นี้ไปหาเศษส่วนอย่างต่ำ หรือถ้าเป็นเศษเกินเราต้องเปลี่ยนรูปให้เป็นจำนวนคละ ในข้อนี้ผลลัพธ์สุดท้ายที่ได้คือ1เศษ3ส่วน 11 นั่นเอง เพียงแค่เท่านี้นักเรียนก็รู้จักการหารจำนวนคละแล้ว ต่อไปครูจะให้นักเรียนได้ลองทำใบงานกันดูนะครับ ใบงานที่ 23 การหารจำนวนคละ ให้นักเรียนลองทำกันดูนะครับ โชคดีครับ